สวัสดีครับพบกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ แล่นอยู่มอเตอร์เวย์นะครับ อันนี้สิเข้าด่านลาดกระบังนะครับสิเข้ากรุงเทพโอ้โห ทุกเส้นทางพี่น้องเลยเพราะว่าออกบ้านซ้ายไปจาก นัดกับลูกว่าเที่ยงครึ่งนะครับ ก็เลย ออกบ้าน10 โมงเขาทักมาบอกให้ออกมาเลยย่านหลุดหลายหลายอีหลีครับ เต็มคาราเบลเลยพี่น้องเลย นะครับรถก็โอ้ยขากแหงพี่น้องเลย ทุกช่องทางรถบรรทุกบ่ค่อยเห็นนะครับมื้อนี้ รถเล็กรถอย่างนี้ครับเอ้ยพี่น้องต่อสายกันลาดฟาด เตรียมค่าผ่านทาง40 บาทตรงนี้ ผมนึกว่าแล่นฟรีไม่ฟรีนะครับวันนี้12 สิงหา หลายพี่น้องไอ้รถออกมาหลายแฮง รถใหญ่ก็มาแล้วครับข้างๆกล้องอาจสิสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขากล้องมัน จับกับกระจกบ่ค่อยแน่นปานใดนะครับ แต่ขากล้องที่กันสั่นกันเส้นก็บ่ได้ใส่นะครับเพราะว่าขับรถอยู่นะครับ และหนีบใส่ขากล้องอยู่ในรถนะครับ การใส่รถใหญ่ก็ว่าคอนปานหัวหมอลำซิ่งนะพี่น้องเนาะมาใส่รถน้อยยังสิคอนอยู่ครับ ก็แย่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศครับทุกช่องทางนะครับเต็ม อัตราศึกพี่น้องเลย <laughs> ครับมีระเบียบนะครับต่อท้ายกันไปเรื่อยๆกับบ่ติดนะครับ ไหลได้เรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายงาน จราจรนำเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้าด่านลาดกระบังเนาะพี่น้อง <coughs> เอ้ยหลายอีหลีกะลอกะเลียได้พี่น้องเลย รถใหญ่เพื่อส่งนักรถผู้ข้าก็ไปอย่างซี่ละแล่นนึงครับ <coughs> ติดอยู่คอสะพานเลยพี่น้องเอาหมุดสายหมุดนะครับ ผมไปแยกห้วยขวางนะครับ แยกผังเมืองห้วยขวาง เฮ้ยเต็มคาราเบลเลยพี่น้องเอ้ย ทุกช่องทางนะครับ ช่องไหนเงินสดเงินผ่อนพี่น้องเอ้ย เอาละครับรถแหงไปไม่ถึงจุดหมายก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นขับรถให้มีสติก่อนสตาร์ทนะครับ ตูดเยินตูดย่อหน้าเยินพี่น้องเอ้ย เหล็กมันบ่แม่นสีแข็งเลยพี่น้องเอ้ยเหล็กไอ้เฮ็ดรถคู่มือเหล็กซิ่งนะครับ คันรถแข็งลักไอ้ตัว เหล็กแข็งๆกับราคากับแพงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับกันชนมันใส่กันชนเหล็กได้ใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าหลังใส่ไว้เลยครับ ลดความเสียหายได้เยอะนะครับแต่คู่กรณีจะเสียหายเยอะ ติดพี่น้องเอ้ยมื้อวานเบิ่งเขาติดมื้อนี้ก็มาติดนำเขาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่ผมออกจาก แถวทาง คลองพระอุดมมาเนาะพี่น้อง แล่นมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆพอมาสิเลี้ยวขึ้นมอเตอร์เวย์บางปะอินพี่น้องเอ้ยอะหยะ อะหยะนี่ซ้ำ มันหลายนะครับ คือมันเยอะมันเยอะนะครับอะหยะนี่ บ่แม่นข้าวเหนียวถึกน้ำในจานอะหยะบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มือกล้องเพิ่นบ่ถ่ายนะครับบ่แม่นออกเที่ยวชมทะเลเพิ่นเลยบ่ถ่ายนะครับ ก็เลยติดไว้ในรถนะครับ ก็เลยบ่ได้เห็นหน้าคนพากย์นะครับ เลาะทั่วไทยมื้อนี้อยากหล่อเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเอ้ย พาเมียไปหาลูกเป็นเฮาก็เป็นวันพ่อลูกก็เป็น วันลูกเนาะเมียก็เป็นวันแม่เนาะพี่น้อง อยากหล่อเป็นพิเศษได้อยากเต็มคาราเบลได้เพิ่นช่วงนี้งดดีกรีนะครับ เข้าพรรษานะครับเวลาออกพรรษาลาพระเจ้าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่จวดจาดฟาดบึ้มเนาะพี่น้องเนาะ จวดดูหลายก็บ่ดีได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่าพักผ่อนร่างกายไปนำเนาะพี่น้องเนาะการทำงานเนาะก็เหตุงานหนัก นะครับความรู้หน่อยงานหนักก็บ่ย่านนะครับ คันสิให้ซื้อเอาก็ได้หลายอยู่พี่น้องความรู้หนังสือนะครับซื้อหนังสือ <laughs> แต่สมองมันรับบ่ได้แหละพี่น้องมันเริ่ม error หรือคือคอมเก่านะพี่น้องเนาะ บ่ได้ ปัดฝุ่นบ่ได้หยังมันก็ เป็นอยาก error ได้พี่น้องเลย คันได้ปัดฝุ่นปัดฝอยออกก็สิไคจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือชีวิตการเป็นอยู่นะครับการกินการเที่ยวการเลาะการไปหันมานี่นะครับเพราะว่า เนื่องในวันหยุดเราก็ต้อง ว่าง่ายหากำไรใส่ชีวิต เพื่อที่ขาดทุนสมุจักดอกพี่น้องรถติดแฮงมื้อนี้ อยู่หน้าด่านนะครับ ผมสินับเลนให้เบิ่งครับทั้งคุณ3นะครับ3 4 5 6ผมอยู่ในเลนที่6นะครับ7 8 9 10 10เลนนะครับเข้าด่านลาดกระบัง ทุกช่องทางเลยครับพี่น้องเลย อิจฉาผู้เพิ่นไปทางต่างจังหวัดเนาะพี่น้องรถบ่ติดเอ้ยจวดจวด ตลาดตะลีก็เลาะไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นไดเนาะอาจารย์เพิ่นทางตลาดตะลีบ่ได้ค่อยเข้าไปเบิ่งนะครับช่วงนี้ งานการก็ยากนะครับ ยากนำอยากเฮ็ดคลิปคือหมู่เลยพี่น้องเอ้ย จักคลิปเรียว YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok เนาะพี่น้อง มุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย ผมเข้าไปเบิ่ง โอ้ ผู้เขาได้ก็ยอมรับนะครับ ผู้ข้าก็เฮ็ดไปงมซาวครับ งมซาว <laughs> บ่แม่นไอ้พวกเปิดเพลงนะพี่น้อง งมซาว บ่แม่นดีเจเด้ งมซาวคือเฮ็ดหาเนาะครับ เฮ็ดเบิ่ง ที่เฮาฮู้คือบ่ฮู้ เฮาก็ศึกษาไปนำ YouTube แน่ ศึกษานำพรรคพวกเพื่อนใน Facebook แน่ ในเรียวแน่ ใน TikTok แน่เนาะพี่น้อง แต่ YouTube มันเฮ็ดไอ้นั่นได้ครับ เอาแบบบ่มีการตัดต่อได้ผมนะครับ เทื่อมาเบิ่งมาฟังเบิ่ง บ่อนใดบ่ดีค่อยตัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดลองเบิ่ง เฮ็ดไว้เบิ่งนะครับ เวลาขับบ่ได้ไปบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง บางทีพรรคพวกพิมพ์เข้าไป แอดเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป ก็ได้ยินเสียงผมเว้าจังซี่แหละ ภาษาย่อละเบ้อเมืองสกลนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาจสิบ่ค่อยเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าหนีไปอยู่ทางอุบลก็หลายปีนะครับ หลายสิบปีนะครับ บ่แม่นว่าหลายปีนะ หลายสิบปีนะครับ ไปตั้งแต่หนุ่มจนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ทันได้เฒ่าปานใดนะครับ กำลังวัยรุ่น ยังวัยรุ่นนะครับ รุ่นกลาง รุ่นกลางนะครับ เพราะว่าอายุเป็นแค่ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ ตามคลิปที่ผมลงไปหลายๆคลิป เห็นคลิปเพิ่นลงมา เขาขออนุญาตเจ้าของคลิปนะครับ คือเห็นแม่ใหญ่นึงเราไปฟ้อน โอ้ย จังแม่นฟ้อนงามพี่น้องเอ้ย กับไอ้คนสกลนะครับ ผมเห็นคลิปเพิ่นใน TikTok เนาะ เพิ่น TikTok คือคลิปเรียวเนาะ เพิ่นนั่นฟ้อน โอ้ หมอลำคักๆเลย โอ้ย สุดยอดเลยทีเต็มอะนะครับ ใน TikTok นะครับ ผมเห็น โอ้ ฟ้อนงาม ฟ้อนงามนะครับ จังซี่แล้วคนสกลมีแต่คนเฮ็ดหยังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย ติดแฮง ตั้งแต่เริ่มอัดคลิปนะครับ จอดสิเข้าไอ้นี่ 7 นาทีกว่านะครับ เพื่อสิฮอดคิวผมได้จ่ายค่ามอเตอร์เวย์ก็สิพุ้นละ จัก 10 กว่านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ คันขับมีระเบียบนะครับ บ่ปาดหน้า บ่เบียดเลนผู้อื่น มันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ คันสิเข้าแทรกแน่ ออกแน่ นั่นแหละครับ เป็นบ่อเกิดให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ขับรถให้ระมัดระวังนะครับ ตอนนี้อยู่ด่านลาดกระบังเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็ฮอดสนามบินสุวรรณภูมิครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เพื่อนร่วมทางเยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ เอาคลิปนี้จบไว้อยู่ด่านลาดกระบังเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผม เลาะทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ สวัสดีครับ